มีสิ่งที่น่าสนใจและแปลกประหลาดมากมายเกิดขึ้นรอบตัวเราทุกวันแต่บ่อยครั้งที่ความเร่งรีบวุ่นวายเราไม่สังเกตเห็นเลยเราจึงเตรียมวิดีโอที่น่าสนใจที่เรารวบรวมมาให้คุณสิ่งที่น่าประทับใจอธิบายไม่ถูกและน่าสนใจที่สุด หากคุณพร้อมรับชม ซึ่งคุณจะต้องประหลาดใจอย่างแน่นอนจากนั้นรีบกดติดตามช่องไลค์วิดีโอนี้และเริ่ม ชมการแสดงทางอากาศที่น่าประทับใจอย่างเหลือเชื่อตอนจบที่จักจี้จริงๆ ความประมาทของผู้ชม ทุกคนไม่นี่ไม่ใช่การบุกรุกของเอเลี่ยนและพวกเขาไม่ได้คลานออกจากพอท่านไปยังจักร ก่อนวันอื่นสิ่งเหล่านี้เป็นเอฟเฟกต์ภาพที่น่าทึ่งที่ดึงดูดความสนใจของผู้คนที่สัญจรไปมา นี่คือสิ่งที่สูงส่ง คุณภาพหมายถึงยอดเยี่ยมแต่ในขณะเดียวกันก็เป็นวิธีแก้ปัญหาง่ายๆ ในตอนนี้คนที่จะขับรถไปตามทางลงสายนี้ตอนกลางคืนจะนอนไม่หลับแม้ว่าพวกเขาต้องการให้คุณเห็นมันด้วย เห็นได้ชัดว่ากลายพันธุ์ดีหรืออะไรก็ตามอย่างน้อยก็มีคนมหาอำนาจอยู่ในหมู่พวกเรามานานแล้วสวยจนคำฟุ่มเฟือยแน่นอนอยากดูและสนุกไปกับการเล่นแสงที่สวยงามอย่างไม่น่าเชื่อน่าประทับใจจะริงริงอย่าลืมติดตามกดช่องแล้วกดกระดิ่งไม่งั้นจะพลาดความสนุก1ใน 10ภัยพิบัติของงออียิปต์เกิดขึ้นในชีวิตของเราคนแบบไหนที่ร้อนแรงจนกองกำลังสวรรค์สาปแช่งพวกเขายังคงเป็นองค์ประกอบหนึ่งเสมอแม้ว่าจะล้อมรอบด้วยคอนกรีตแต่น้ำในสระก็ดูเหมือนจะกรีดร้องว่าตำแหน่งของมันอยู่ในมหาสมุทรที่ไม่มีที่สิ้นสุดและไม่ได้อยู่ในพื้นทอ นี่จำกัดฉันคิดว่าสะพานนี้ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในสะพานที่สวยงามที่สุดและไร้เงื่อนไข ในเวลาเดียวกันไม่ใช่ถนนที่ปลอดภัยที่สุดในโลก ดูเหมือนว่าต่อหน้าเราเป็นเพียงกฎฟิสิกส์ที่เรียบง่ายแต่ดูเหมือนว่า เราได้เห็นปาฏิหาริย์หรือเวทมนต์ที่แท้จริง เป็นภาพที่น่าประทับใจมากอย่างไรก็ตามฉันไม่อยากนั่งอยู่บนที่นั่งของนักบินในช่วงเวลาที่ว่างเปล่าที่น่าทึ่งแต่ยังคงอันตรายมาก ตามตำนานโบราณบางแห่งบนโลกมีแหล่งกำเนิดของเปลวไฟนิรันดร์ไอจะไม่แต่ดูเหมือนว่าในที่สุดชายคนนี้ก็พอ บทที่ลึกลับสำหรับล่องลอยคุณสามารถล่องลอยไปไม่เพียงแต่โดยรถยนต์เท่านั้นอย่างที่คุณเห็นบนเครื่องบินเล็ก การระเบิดไม่เพียงแต่เป็นอันตรายและเป็นอันตรายเท่านั้นสวยงามมากด้วยใช่ไหม ภาวะโลกร้อนคือความจริงของเราอนาคตที่ธารน้ำแข็งจะละลายไปไม่ได้และน่าเสียดายที่ อย่าประมาทพลังแห่งธรรมชาติแค่มองดูพายุลูกใหญ่ลูกนี้ที่เคลื่อนตัวหลายตันโครงสร้างราวกับเป็นเพียงกล่องไม้ขีดที่ว่างเปล่า ภาพถ่ายที่หายากมากแต่น่าทึ่งของสิ่งที่เกิดขึ้นหลังชั้นบรรยากาศของโลกมันเจ๋งมากที่ช่วงเวลาดังกล่าวมาถึงทุกวันนี้คุณสามารถถ่ายมันด้วยกล้องได้และภาพที่ดีที่สุดใครจะบอกว่าโลกของเราไม่มีชีวิตคุณก็เห็นเหมือนกันมันหายใจสิ่งมีชีวิตที่น่าทึ่งฉันกล้าแนะนำให้คุณเห็นมันแต่ก็เหมือนกับนี่เป็นครั้งแรกที่เราทำได้ ยังไม่ได้จินตนาการว่าสัตว์ต่างๆในโลกของเรามีความหลากหลายแค่ไหนและมีสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่เราไม่รู้จักอีกจำนวนเท่าใดที่อาศัยอยู่ในละแวกบ้าน ที่จอดรถไม่ดีพูดได้เลยว่าฉันสามารถจินตนาการถึงความประหลาดใจของเจ้าของรถเอ ลานี้เมื่อในตอนเช้าพวกเขาตระหนักดีว่าเกิดอะไรขึ้น ในตอนกลางคืนวันกาที่หลับไหลเริ่มตื่นมาจนถึงตอนนี้นี่เป็นเพียงภาพที่สวยงามที่ควันค่อยๆออกมาจากปากแต่ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาลาวาที่ไร้ความปราณีก็จะหลั่งไหลออกมาทำลายทุกสิ่งที่ขวางหน้า โอ้ไม่มันไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวแม้ว่าฉันจะเห็นด้วยแต่เขาดูเหมือนคนที่ไม่ได้มาจากโลกของเรามากแต่ปลาหมึกยักษ์ตัวนี้ก็ไม่ใช่สัตว์ที่อาศัยอยู่ในส่วนลึกนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร คุณกำลังเดินผ่านทะเลทรายในฐานะคนยากจนแต่แล้ววันหนึ่งคุณก็สะดุดกับแหล่งกำเนิดของน้ำมันและกลายเป็นคนร่ำรวยอย่างไม่น่าเชื่อในทันทีนี่คือความหมายเมื่อเงินตกลงมาบนคุณจากฟากฟ้าค่อนข้างจะเต็มไปด้วยจากใต้พิภพเป็นงานศิลปะเพียงแค่ดูว่าคุณสามารถสร้างรูปแบบที่สวยงามได้อย่างไรด้วยความช่วยเหลือของเสียงผู้อาศัยก้นทะเลที่สวยที่สุดอาจเป็นอันตรายได้อย่างไม่น่าเชื่อผู้ล่าคนอื่นๆที่ไม่มีความสงสารก็ควรค่าแก่การจดจำว่าไม่ใช่ทุกสิ่งเป็นสิ่งที่ดูเหมือนพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำไม่ใช่พื้นที่เปิดโล่งในทะเลที่ไม่มีที่สิ้นสุด ดังนั้นโลมาจึงต้องสร้างความบันเทิงให้กับตัวเองด้วยฉันหวังว่านี่ไม่ใช่กระแสน้ำวนที่แข็งแกร่งที่กำลังเริ่มก่อตะวะและไม่มีพลังเวทมนต์มาเกี่ยวข้องที่นี่ระวังจระเข้จะเงียบมากและอดทนมากและด้วยรูปร่างหน้าตาที่พวกมันเข้ากันได้ดีกับในช่วงที่ภูเขาไฟระเบิดปรากฏการณ์นี้น่าประทับใจอย่างแน่นอนและฉันจะบอกว่าแม้จะน่าหลงใหลแต่สิ่งนี้ทำให้อันตรายไม่น้อยและอันตรายถึงตาย มันเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอย่างแท้จริงเมฆกำลังก่อตัวเป็นพายุทอร์นาโดขนาดเล็ก ที่กำลังจะทำลายทุกสิ่งที่ขวางหน้า ทำไมเราถึงประหลาดใจกับภาพยนตร์เกี่ยวกับอนาคต ที่เป็นไปได้เมื่อ 10 ปีที่แล้ววันนี้มันกลายเป็นความจริงของเราแล้ว ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะชื่นชมยินดีที่นี่หรือจะกลัวดีคุณคิดอย่างไรว่าลุกเป็นไฟแน่นอนว่าคุณสามารถมองดูได้ตลอดไปแต่สำหรับฉันดูเหมือนว่าด้วยความมอสยดสยองเมื่อรู้ว่าทุกสิ่ง การบริโภคมันเป็นอันตรายรังสีของดวงอาทิตย์มีพลังมาก จนสามารถซ่อนสิ่งที่น่าสนใจมากจากสายตามนุษย์ และนี่คือสิ่งที่ทำลายล้างน้อยกว่าอย่างไรก็ตามสิ่งนี้ทำให้น่าสนใจไม่น้อย ด้วยความช่วยเหลือของการสั่นสะเทือนของเสียงที่คุณสามารถทำได้แม้กระทั่งเต้นระบำในน้ำด้วยเทคโนโลยีนี้ผู้ชายก็สามารถสร้างสำนักงานใหญ่ซูเปอร์ฮีโร่ให้กับตัวเองได้ ชีวิตบางครั้งก็มีเซอร์ไพรส์ที่คาดไม่ถึงในรูปแบบของแหล่งท่องเที่ยว ที่น่าจดจำก็น่ากลัวใช่ไหมล่ะสำหรับคุณและฉันใช่แต่สำหรับชาวบากูนี่เป็นสิ่งที่พบเห็นได้ทั่วไป เนื่องจากมีภูเขาไฟโคลนในอาเซอร์ไบจานมีมากกว่า 300 ลูกก่อนที่จะดูวิดีโอดังกล่าว คงจะดีถ้าคุณตุนยาระงับประสาทจำเป็นต้องมีประสาทเหล็ก ดนตรี แม้แต่นกก็มีความสามารถพวกมันรู้วิธีเรียงภาพขณะบินบวกกับความกลัวอีกอย่างหนึ่ง ที่เพิ่มความหวาดกลัวให้กับสิ่งที่ฉันเห็นหลังจากสิ่งที่ฉันเห็นฉันจะไม่กล้าไปบนชิงช้าสวรรค์และคุณเป็นสิ่งใหม่ สำหรับการซ้อมฉันยินดีที่จะซื้อตั๋วตั้งแต่เด็กฉันใฝ่ฝันที่จะได้เห็นการต่อสู้ระหว่างไดโนเสาร์ ยิ่งใหญ่และเหลือเชื่อการปะทะกันของสองสิ่งที่ตรงกันข้ามไฟ และน้ำร้อน และเย็นน้ำแข็ง และธารน้ำแข็งลาวา เป็นปรากฏการณ์ที่น่าประทับใจตามธรรมชาติ แต่ในขณะเดียวกันก็กรีดร้องว่าอันตรายร้ายแรงกำลังมาถึงแล้ว คนเหล่านี้ได้เห็นวัตถุบินไม่ทราบชื่อครึ่งหนึ่งบนหนองใคร รู้เราคุ้นเคยกับความจริงที่ว่าแหล่งน้ำตั้งอยู่ในพื้นที่อันกว้างใหญ่ของนูโนแล้วคุณเคยเห็นอะไรแบบนี้ในต้นไม้บ้างไหม ปรบมือน่าแปลกที่นี่คือปลาที่มีหน้ามังกรฉันคิดว่าในบรรดาบรรพบุรุษนั้นมีสัตว์ประหลาด มีปีกจริงๆภาพเศษอุกกาบาตที่ตกลงสู่พื้นส่วนเล็กๆของมันนำมาซึ่งการทำลายล้างเพียงเล็กน้อยลอง จินตนาการดูจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเขาล้มลงผมของหญิงสาวคนนี้มีชีวิตเป็นของตัวเองและเห็นได้ชัดว่าไม่มีความตั้งใจที่จะคำนึงถึงความปรารถนาและแผนการของเธอ ใบหน้าของลิงตัวนี้ชวนให้นึกถึงใบหน้าของสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งที่อาศัยอยู่ใต้ดินลึกๆฉันคงจะกลัวมากที่จะจ้องมองเธอในมุมมองที่น่าทึ่งที่ฉัน ไม่เคยเบื่อที่ตื่นตาตื่นใจกับความงดงามและอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติรอบตัว ไอซ์แลนด์เป็นประเทศแห่งน้ำแข็งที่มีรูปร่างหลากหลาย และรังสีของดวงอาทิตย์ที่สะท้อนออกมาทำให้เกิดภาพที่น่ารื่นรมย์ แสง เห็นได้ชัดเจนว่าผู้ที่เชื่อในผีนั้นถูกต้อง คุณสามารถใช้เวลาในสถานที่ดังกล่าวได้มาก แต่โดยพื้นฐานแล้วมันเป็นการต่อต้านความเครียดสำหรับผู้ใหญ่วงกลมแปลกๆเหล่านี้ ในท้องฟ้าที่มีเมฆมากอาจหมายถึงบางสิ่งอย่างแน่นอนของสิ่งที่จะเกิดขึ้น ฟองน้ำที่อาศัยอยู่บนพื้นมหาสมุทรยังไม่ได้รับการศึกษาอย่างถี่ถ้วน สิ่งที่ทราบเกี่ยวกับพวกมันก็คือพวกมันดึงอาหารและออกซิเจนจากกระแสน้ำที่ไหลผ่านพวกมัน นี่คือวิธีที่พวกมันป้อน หากน้ำที่หกลงบนพื้นกลายเป็นเจลทันทีการทำความสะอาดจะกลายเป็นง่ายกว่ามาก ดูน่าประทับใจและดูเหมือนยานอวกาศที่พรางตัวได้ไม่ดี สภาพอากาศที่มีเมฆมาก สามารถสงบได้มากใช่ไหม คุณเห็นด้วยไหมว่าปรากฏการณ์มหัศจรรย์นั้นเกิดขึ้นเมื่อฟ้าผ่ากระทบต้นไม้จริงๆแล้ว มันจะสว่างขึ้นจากข้างใน ตรงหน้าคุณเป็นการแสดงจินตภาพที่ไม่ธรรมดาเหมือนใครบางคน แล้วเขาก็หยิบเอาจินตนาการของเขาออกมาข้างในช่างเจ๋งขนาดไหนเมื่อความคิดเกิดขึ้นอย่างสดใส และแหวกแนวจากการเล่นกีฬาข้อดีบางประการสำหรับยกตัวอย่างหุ่นสวยอย่างสาว โฟมในสนามแห่งนี้ ไม่ใช่ปาฏิหาริย์ที่น่าอัศจรรย์แต่เป็นหายนะด้านสิ่งแวดล้อมที่แท้จริงมันเกิดขึ้น เพราะความจริงที่ว่าผู้คนเทขยะลงในน้ำอย่างไม่ยั้งคิด ดังนั้นจึงไม่มีอะไรน่ายินดีที่นี่ ทุกสิ่งมุ่งมั่น เพื่ออิสรภาพแม้กระทั่งน้ำ ถ้ามีประตูบนแผ่นดินของเรามันก็จะมีลักษณะเช่นนี้ ปรากฏการณ์บนท้องฟ้าที่รับรู้มานานแล้วว่าเป็นสัญญาณที่บอกล่วงหน้าว่าเหตุการณ์สำคัญเหล่านี้ดีหรือไม่ดี รูปแบบที่ไม่ดีที่ทิ้งน้ำค้างแข็งไว้บนหน้าต่างนั้นน่าทึ่งมาก แต่สิ่งที่คุณเห็นในน้ำใสที่เย็นจนแข็งนั้น ไม่ใช่แค่น่าเหลือเชื่อเท่านั้นมันน่าทึ่งมาก ปรากฏว่าคุณไม่จำเป็นต้องเป็นโรงเตี๊ยมถึงจะมองเห็นได้ถูกลมพัดพาไปคุณคิดว่าจะทอนอต่อ อลมพัดแรง สัตว์ประหลาดหนองน้ำได้ไม่ใช่ตำนานหรือเทพนิยายเพียงว่า ในความเป็นจริงมันดูน่ากลัวและน่ากลัวกว่าที่คิดในวัยเด็กมาก และนั่นคือทั้งหมดขอบคุณที่รับชมตอนนี้เรากำลังรอคุณแต่ละคนในความคิดเห็นเพื่อหารือเกี่ยวกับสิ่งที่น่าสนใจที่สุดที่คุณเห็นเพื่อนๆขอบคุณที่รับชมอย่าลืมติดตามช่องและกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกสิ่งที่น่าสนใจที่สุด